เอา <laughs> เอาหมดเลยครับ
ข้าวเหนียวข้าวสวยลูก ข้าวเหนียวข้าวสวยด้วยนะมันใครกินข้าวสวยมันเก่งหรือเปล่า
เอาพี่น้องเนี่ยบอกว่าสั่งเนื้อไม่ให้เรา
เขาไม่อยู่เขาสวยเขาต้องข้าวเหนียวกันนะ
สวัสดีพ่อเอะด้วยนะคะเขาว่าเพิ่งเสร็จ
พ่อเอ๊บอก
ไม่อ่านข่าวพ่อ
เขาได้มากินข้าวพ่อเอ๊มากินข้าวแล้วดูแลเราด้วยลูกไม่ต้องห่วง
<laughs>
ไม่ต้องห่วงนึก เดี๋ยวจะให้อ้วนกลับไปเลยวันนี้น่ะ
เนี่ย
เออ หยองนี่อ้วนกลับไปแน่เลยเนี่ย เออเจ้าหยองเนี่ยมันอ้วนขึ้นจริงว่ะ ไปรถเลยนะหยองเนี่ย
เออสักพักดีนะไม่ทักแต้วกำลังซีเรียสเรื่องอ้วน
แต้วไม่อ้วนหรอกแต้วมันต้องมีหุ่นขึ้นมานิดนึงอ่ะไม่ผอมหลาย เลย
พอดีงามมันนะ
เดี๋ยวไปเอามาเตรียมให้ ไม่
เสร็จแล้วนะคะ รอ
เอา ข้าวเหนียวมา
บัดมันนี่เนาะขับรถมาน้ำหญิงอันมาหอดช่วงกุมภาวะเพิ่นอยากกินแหนมเนืองหลาย คุ้มเฮาหาร้าน สรุปจะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมหรือว่าเนี่ย หมดทุกอย่างอะนะ จะลงไปข้างล่างไง
จะกินเกี๊ยวให้กินเอาจะกินเกี๊ยว
หิวแหละรู้เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อ้าวไลฟ์กลุ่มเปิดแล้วเด็กๆกำลังหิวทุกอย่างแม่ ใช่ค่ะหิวขับรถมาถึง กุมภาวากับวนหญิงหาร้านนั่นแหนมเนืองเพราะว่าวันนี้มันผิดที่หญิงเองแหละเพราะว่าตอนที่ ออกจากมขอ่ะ หญิงบอกว่ากินแหนมเนืองไหมหญิงถามเฉยๆแล้วหญิงก็ไม่พาจอด บัดนี้จมให้หญิงบัดนี้ว่าหญิงบ่จอดให้ทั้งเอื้อยทั้งน้องบัดนี้ พี่หญิงพี่แต้วรับบทเลี้ยงน้องใช่ บัดนี้เพิ่นนั่นออกมาเพิ่นก็ส่งบอกอ้ายไอ้นกเพิ่นว่าอยากกินเนื้อว่าซั่น
สิว่าเก่งหรือสาวเหมย สาวเหมยบ่มีไฟ แต่งหน้าได้คืออัจฉริยะ
สวัสดีค่ะน้องหญิงน้องแต้วและลูกเต้า อ้าวอีพี่นี่เพิ่นบ่ได้มาบ่ค่ะแม่
บ่
เขาลงไปบ่จะเข้า บ่แม่นลงไปร้านก๋วยเตี๋ยวแหม ไปพูดไหม โอ้พี่เตอร์บอกว่ารอด้วย
อะไรเธอไปทำอะไรเขา
ไม่ใช่น้องชวนไปข้างล่างแล้วแต้วก็บอกว่า รอด้วยแล้วทุกคนก็ไม่กล้าลงไป สวัสดีค่ะน้องแต้ว สวัสดีแม่ประนอมด้วยนะคะ แล้วคราวนี้ เมื่อกี้ส่งสายตาปิ๊บปิ๊บ ไอ้บ่กล้าลงไปเอ้ยแต่งหน้าบ่แล้ว <laughs> ไล่ที่เท่าไหร่นี่แม่อีพี่ใดค่ะ
บ้านเปียกแถว
เหรอ
โตต้าล่าบ่มันโตต้าหนึ่ง
อ๋อ ตั้งแต่ปิดวงมานี่อีพี7แล้วบ่คะนี่ อ๋อ โอ้ห้าห้า โอบโอฤดูกาลที่5เต้าเคยบอกว่าเตี๋ยวยายภูอร่อยมาก